อีกไม่กี่วันทัพวอลเลย์บอลก็จะบุกซีเกมแต่บีหลังตัวหลักของทีมชาติไทยยังว่างเปล่า เสียงแฟนๆในเน็ตแตกเป็นสองขั้วสามขั้วระหว่างแคบหมูไอซ์และปาย ใครจะได้ลงสนามหรือว่าทีมชาติไทยคราวนี้ต้องลุยแบบไม่มีราชินีบีหลังตัวจริงไปฟังกันต่อ
Just volley it. Sports commentary program.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆแฟนวอลเลย์บอลไทยทุกคนเราคุ้นเคยกับภาพราชินีบีหลังที่พร้อมยิงทีมศัตรูให้แหลกในยามคับขันมาโดยตลอดในยุคของบีมพิมพิชยาที่เราได้ไว้ใจได้สุดๆแต่ซีเกมครั้งนี้ภาพนั้นอาจจะถูกเปลี่ยนไปเพราะทั้งบีมตัวหลักที่ยังติดโปรแกรมเล่นลีกฝรั่งเศสและโมเมที่มีข่าวล่าสุดที่ได้รับการบาดเจ็บนั่นแสดงว่าโอกาสที่จะมาทันศึกนี้มันมีน้อยเต็มทีและแอดมินขี้สงสัยก็อยากจะชวนเพื่อนๆพี่ๆช่วยกันคิดว่าตอนนี้ใครกันล่ะที่จะมายืนบนตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในตำแหน่งหนึ่งของครั้งนี้ส่วนแอดมินคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นบททดสอบของทีมชาติไทยครั้งสำคัญว่าพร้อมแค่ไหนถ้าไม่มีซูเปอร์สตาร์มาติดทีมและคอยฟังคำตอบของโค้ชออสมันจะส่งผลต่อเหรียญทองที่พวกเรานั้นหวังไว้หรือไม่และนี่คือความท้าทายของโค้ชออสที่ต้องเจอเขามีตัวเลือกสามดาวรุ่งแต่ละคนมีจุดเด่นจุดอ่อนที่ชัดเจนจนแฟนๆอย่างพวกเรานั้นต้องถกเถียงกันยกใหญ่ คนแรกแคบหมูสุภาวดีถูกปั้นมาอย่างดีในโครงสร้างร่างกาย perfect แต่เสียงวิจารณ์ก็ชัดเจนยังช้าโดดไม่ขึ้นในเกมจริงหลายคนถามว่าประสบการณ์พอหรือยังคนที่สองไอซ์ ณัฐวรรณฟอร์มการตกถูกเปรียบเทียบกับบีมพิมพิชยาเลยทีเดียวเกมรับก็ใช้ได้เป็นตัวเต็งในใจแฟนๆหลายคนมากที่สุดแต่ก็มีบางเสียงกังวลเรื่องสมาธิที่อาจหลุดในเกมใหญ่คนที่สามปาย นภัสสรตัวสูงเสียดฟ้าเป็นอาวุธที่มองข้ามไม่ได้แต่คำวิจารณ์ก็หนักมีความสูงอย่างเดียวส่วนการเคลื่อนที่ยังไม่คล่องแคล่วพอ แอดมินอ่านคอมเมนต์แล้วก็อมยิ้มนะคือมีทั้งฟันธงต้องไอเท่านั้นบอกว่าหนึ่งกับสามเนี่ยยังไม่ผ่านหรือถึงขั้นบอกว่าไม่ผ่านเลยสักคนเลยทีเดียวโอ้โหเสียงวิจารณ์เหล่านี้คือความรักของแฟนๆจริงใจจริงๆ
Just volley it.
และนอกจากความท้าทายในการเลือกใครคนใดคนหนึ่งมันคือการที่โค้ชต้องเลือกระหว่างเสี่ยงใช้ดาวรุ่งที่ไฟแน่นแต่ประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติยังน้อยหรือปรับระบบทีมใช้ตัวเลือกอื่นเช่นให้เพียวมาเล่นแทนซึ่งก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดที่สุดนี่คือการเลือกความเชื่อมั่นและทิศทางของทีมในวินาทีที่ทุกอย่างกำลังตัดสินแล้วโค้ชออสเขาจะเลือกทางไหนเขาจะวางหมากนี้ยังไงเรามาฟังคำตอบและบทวิเคราะห์ลึกๆกันครับเอาล่ะครับมาดูข้อมูลกันแบบเจาะลึกว่าทั้งสามตัวเลือกที่โค้ชออสจับตามองนั้นมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรกันบ้าง อ่ะเรามาเริ่มกันที่แคบหมูสุภาวดี นักปั้นโครงการตัวแม่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ถูกปั้นมาจากโครงการเด็กสูงของสมาคมโดยตรง ข้อได้เปรียบก็คือถูกฝึกระบบมาแบบเน้นๆ แต่เสียงวิจารณ์หลักจากแฟนๆชี้ตรงกันว่าเกมรุกยังช้า ตีบอลแรกยังไม่มั่นคง และที่สำคัญก็คือการโดดตบยังไม่ explosive พอสำหรับทีมชาติ ซึ่งแอดมินว่านี่คือจุดที่โค้ชต้องคิดหนัก และในเกมเร็วแบบซีเกม ทุกวินาทีมีค่า ต่อด้วยน้องไอซ์ ณัฐวรรณ ตัวเต็งจากเสียงประชาชน จุดขายคือฟอร์มตบที่คล้ายกับบีมพิมพิชยา แบบน่าประทับใจ เกมรับก็เชื่อถืออยู่ในเกณฑ์ดี แต่สิ่งที่หลายคนนั้นกังวลก็คือความมั่นคงทางจิตใจ ในเกมใหญ่มีคอมเมนต์ว่าสมาธิหลุดเป็นพักๆ ซึ่งถ้าในเกมตัดสินแบบในรอบชิง จุดนี้แหละที่อาจจะกลายเป็นข้อได้เปรียบและเสียเปรียบได้ในเสี้ยววินาที อ่าและคนสุดท้ายปาย นภัสสร อาวุธลับตัวสูงทะลุฟ้า ด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร ทำให้เธอได้เปรียบเรื่องการบล็อกและการตบบอลสูงชัดเจน แต่เสียงวิจารณ์ก็หนักไม่เบา หลายคนคอมเมนต์ตรงกันว่าสูงอย่างเดียวไม่พอ การเคลื่อนที่และความคล่องตัวยังต้องพัฒนาอีกมากสำหรับเกมในระดับนี้ แอดมินสรุปให้ฟังอย่างเร็วๆก็คือว่าแคปหมูเนี่ยถูกระบบแต่ประสบการณ์จริงยังน้อย ส่วนน้องไอซ์ฟอร์มดีมั่นใจแต่จิตใจนั้นต้องแข็งแกร่ง ปลายสูงได้เปรียบแต่เทคนิคต้องฝึกอีกเยอะ แล้วตกลงการที่จะเลือกใครสักคนในโค้งสุดท้ายแบบนี้ มันต้องดูเกณฑ์อะไรกันบ้าง แค่ความสูงพอไหม หรือฟอร์มสวยสำคัญกว่า หรือจิตใจคือปัจจัยลับ ติดตามกันต่อไปครับ เพราะแอดมินจะพาไปเจาะลึกถึงมุมมองของโค้ชและความกดดันที่มีมากกว่าหลังจากนี้
Just volley it.
เสียงจากโลกโซเชียลยังคงแตกออกเป็นสองขั้วสามขั้ว ต้องไอซ์เท่านั้น แคบหมูยังไม่พร้อม ปลายสูงได้เปรียบ แต่ในสนามซ้อมความจริงอีกด้านกำลังจะเกิดขึ้นก็คือ มันไม่ใช่แค่การเลือกคนใดคนหนึ่ง มันคือการวางเดิมพันที่ใหญ่หลวง การเลือกรุ่นใหม่คือการยอมเสี่ยงกับความไม่แน่นอนเพื่ออนาคต การยึดตัวเก่าคือการเล่นปลอดภัย แต่อาจจะปิดโอกาสในการพัฒนาดาวรุ่ง และโค้ชออสจะได้ตัดสินใจแล้วว่าคำตอบนั้นกำลังจะถูกเปิดเผยยังไงต้องติดตาม แอดมินไม่ขอสปอยนะครับ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ กระบวนการปรับตัวที่ต้องเร่งเต็มที่ ไม่ว่าคนที่ถูกเลือกจะเป็นใคร ความท้าทายที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น อีกสิบวันหรือจะอีกห้าวัน คือเวลาที่มีค่าเพื่อปรับความเข้าใจกันกับเพื่อนร่วมทีม ระบบเกมต้องถูกปรับให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของบีหลังคนใหม่ และแน่นอนความกดดันจากการเป็นผู้มาแทนราชินีบีหลัง เอาละครับ การเลือกใครในครั้งนี้มาสะท้อนแผนระยะสั้นของโค้ชออส เขากำลังมองอะไรระหว่างความพร้อมปัจจุบันกับการลงทุนเพื่ออนาคต ซึ่งซีเกมปีนี้เป็นครั้งที่ สามสิบสาม ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ช่วงเวลาแข่งขันคือวันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเปิดจะมีขึ้นวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ราชมังคลากีฬาสถาน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลในร่มหญิง สรุปให้เห็นเป็นภาพชัดๆก็คือว่า อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก จอดรถยากแต่ก็ต้องไปเชียร์ วันแข่งขันคือวันที่ สิบ ถึง สิบห้า ในเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่ม A และกลุ่ม B ไทยนั้นกลุ่ม A เจ้าภาพแชมป์เก่า มีฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ในร่วมสายเดียวกัน กลุ่ม B เวียดนามคู่ปรับเก่า ร่วมสายกับอินโดนีเซีย เมียนมา มาเลเซีย ซึ่งโปรแกรมของทีมชาติไทยหญิงนั้นจดใส่ปฏิทินไว้ได้เลย ในรอบแรกแบ่งกลุ่ม ไทยเจอกับสิงคโปร์ในวันที่ สิบ และวันต่อมาไทยเจอฟิลิปปินส์ในวันที่ สิบเอ็ด สำหรับรอบตัดเชือกนั้นคือรอบรองชนะเลิศจะมีวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ซึ่งต้องลุ้นผลจากอีกกลุ่ม และสำหรับรอบไฟนอลชิงชนะเลิศ คือวันที่ สิบห้า ธันวาคม คือวันตัดสินเหรียญทองและเหรียญเงิน แน่นอนเป้าหมายของทีมชาติไทย พูดง่ายๆชัดเจนแบบนี้เลย คือป้องกันแชมป์ให้ได้ คว้าเหรียญทองสมัยที่ สิบเจ็ด ในประวัติศาสตร์ และเป็นการป้องกันแชมป์ให้ได้ในสมัยที่ สิบห้า ติดต่อกัน สถิติที่ต้องรักษาไว้ให้ได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ และที่สำคัญก็คือกด Subscribe กดกระดิ่ง เพราะแอดมินกำลังจะนำเสนอการวิเคราะห์แผนการรับมือเวียดนามในซีเกมครั้งนี้ที่คุณห้ามพลาด สวัสดีครับ
Just volley it. Sports commentary program.